สนับสนุนนะจ้า สนับสนุน มันไม่ผิดเลยนะ ทุกคนทุกคนทำถูกมาก
เขามาให้กำลังใจจ้าเอียอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะทั้งบอบนั่งบีบ่ต้องการกำลังใจดอกค่ะนั่งบีต้องการเงิน ซื้อของ
โม กำลังใจก็ต้องการแต่สิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตคือเงินพี่ ขอเงินก่อนได้ไหมพี่
เออเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเย้ กูใส่ตะกร้าไปหาเรา กูใส่ตะกร้าไปหา
ใส่ตะกร้าไปหาขายได้หก มึงบอกว่าอย่างเป็นความจริงจากอย่างเลย มึงหลุดแล้วมึงหลุดแล้ว
จังเลยก็ซื้อขุดไอ้ปูกัน
ใส่ใส่ตะกร้าไปหาขายได้หกมันโมแมน
เบิดแล้วเบิดแล้ว ซื้อครีมรักแร้เมื่อวานแล้วค่ะหาตังก่อนค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ มีผู้ใดเอาเอกใส่เอกใส่เอกก็บอก
หาตังค่ะ หาตังบอกไปนะ
เอาหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบตอนนี้เอาไปค่ะหนึ่งห่อสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบ เออดัง เออนั่น
สิ่งเนาะ
เอ้สิ่งนะรถเกี่ยวข้าวยังสิ่งปานนี้ อันนั้นว่าแต่ลูกหลานขับรถเร็วเบิ่งแต่รถขนเข่าขนรถเกี่ยวเข่า ซิ่งมาสั่นไว้เจ้าเอ๋ย ขอสองล้านใจเลยค่ะ วันหยุดคือการรอดูแม่บีไลท์
มันนี่ไม่ได้หยุดเด้อหรือว่าเจ้าหยุดบอก
เจ้าหยุดบ่
ซอยซื้อแน่ค่ะมื้อเจ้าขาเสียเงินไปจ่ายค่าโรงพยาบาลให้หลวงพ่อ
อยู่ห้องพิเศษแพงที่สุดพร้อมเด้ขึ้นละหมื่น
ห้องสูตร เพราะว่า มีหมองนอน คนเฝ้าน้ำ
อืมคนก็ไปเฝ้าสามคนบ้านเนี่ยอยู่ห้องก็อยู่ห้องแพงกว่ามู เบิดแล้วเบิดแล้ว ขอใจหรือยังครับวันนี้นี่เด้ขอสองล้านใจแน่ค่ะ อ่า ซื้อวันเกิดบักเขียบสองห่อ เออซื้ออีกก็ได้
ใจค่าโรงพยาบาลให้หลวงพ่อ
ยี่หลีอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้นะคะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเฮาหากินกับลูกกับหลาน
อืม อืม มันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเมื่อเช้านี้ไปเลื่อน TikTok เลยเจอทุกคนกาแฟหมดแล้ว ขอชาเขียวได้ค่ะได้
ไอ้แม่มไปหา เอาสินค้ามาวางตรงนี้ให้แอนตี้หรอก
ได้ค่ะได้
ตึกเสื้อน้องออกไป
ชาเขียวได้โอ้ชาเขียวเป็นชานำเข้าจากญี่ปุ่นเว้ย ทุเรศ อีภาค เดี๋ยวกูสิเบ้าพื้นจะเบ้าพื้น
หนูเอาวางตรงนั้นลูกอย่าให้เห็น
แอนตี้มึงบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรนะ
หากินกับลูกกับหลาน
อ๋อโอเค เดี๋ยวกูจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
ไม่ให้กูพูดไหม
ชาเขียวหนึ่งห่อจากสองร้อยเก้าสิบตอนนี้ไปเท่ากันค่ะเหลือแค่เพียงสองร้อยยี
สองร้อยยี่สิบบาท
่สิบบาทค่ะ ตัวนี้เลยเด้อตัวนี้ค่ะ ชาเขียวค่ะคุณเจ้าขา มามือเจ้า โอ้ยกาแฟกระเบิด เอา นางบิมีคนว่า มีคนว่าจังซี่ เมื่อเช้าเลื่อน TikTok เลยเจอ อย่าลืมนะคะ ชาเขียวเป็นชามัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่นเออ
มึงกินหมดแล้วเหรอ
เพิ่นมาจังซี่เพิ่นมา